โอเค สวัสดีครับ มา test ก่อนส่งให้ดูนะ ตัวนี้เป็น Ricoh L ยี่สิบ L ยี่สิบ เนาะ เป็นกล้องพลาสติกนะครับ body เป็นพลาสติกนะ ของ Ricoh ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า เป็น compact เนาะ ด้านบน ด้านหลังนะครับ แล้วก็ภายใน อ่า ตัวนี้มีแฟลชมาให้ด้วยนะครับ ปิดหน้าเลนส์อย่างนี้ เปิดแบบนี้ ไอ เอส โอ ต่ำสุดที่ หนึ่งร้อย สูงสุดที่ หนึ่งพัน เนาะ เราก็เอาไว้ตั้งตามค่าฟิล์มที่เราใช้นะครับ ถัดมาตรงนี้มันจะมีปุ่ม Infinity ด้วย เวลาเราถ่ายเราเลื่อนค้างไว้นะครับ แล้วก็กดถ่าย อ่ะ ตัวนี้ใช้ เอ เอ สองก้อนนะครับ ถ่าน เอ เอ สองก้อน พี่หนึ่งใส่ไว้แล้วเนาะ แล้วเรามา test ระบบกัน พอเราใส่ถ่านปิดฝาหลังไปแล้วเนี่ย พอเรากดถ่ายไปหนึ่งครั้ง เห็นไหม ตัวกล้องมันจะรันเลยนะครับ ก็เหมือนกับเราใส่ฟิล์มอย่างเงี้ย อ่ะ ถัดมา ตัวกล้องไม่มีอะไรมาก เล็ง กดถ่าย มันเป็นกล้อง point and shoot แล้วก็เป็นกล้อง compact ใช้ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าอยากจะถ่าย infinity หรือชัดทั้งภาพเลยเนี่ย เราก็สไลด์ตัวนี้ค้างไว้ คือใช้นิ้วเนี่ย ดันค้างไว้นะครับ แล้วก็มองในช่องมองภาพ แล้วก็กดถ่าย แค่นั้นเอง อ่ะ เดี๋ยวเปิดฝาหลังให้ดู เห็นไหม อ่ะ ปุ่มกรอฟิล์มจะอยู่ด้านล่างนะครับ สมมุติว่าเราใส่ฟิล์มไปแล้วเนี่ย พอมันถ่ายหมดแล้วเนี่ย ให้เราหาอะไรแหลมๆมาดัน ดันไปตามลูกศรนะ ดันไปตามลูกศร แล้วมันก็จะกรอ auto ของมันเองนะครับ อ่ะ ถ้าปิดวัดแสง เห็นไหม อืม โอเคเนาะ ระบบแฟลชเปิดตรงนี้นะครับ ดันค้างไว้ รอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวแฟลชมันจะชาร์จเนาะ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ สังเกตที่เงาแล้วกันนะ เห็นไหมเอ่ย ตัวแฟลชใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นถ่านใหม่ๆ หรือถ่าน เอ่อ เพิ่งซื้อมาแล้วก็ใส่เลยเนี่ย ไฟตรงนี้มันจะขึ้นด้วย เห็นไหม อ่า มันจะมีช่องบอกสถานะของแฟลช อ่ะ เนี่ยมาละ เห็นไหมเอ่ย อ่า โอเคเนาะ เป็น point and shoot ครับ ง่ายๆ เล็งกดถ่าย เล็งกดถ่ายอย่างเดียว เลขนับฟิล์มจะอยู่ด้านบนนะครับ ระยะใกล้สุดที่พี่เหน่งแนะนำอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ใกล้สุดของตัวกล้องนะ แต่ถ้าเราจะถ่าย Infinity ชัดทั้งภาพก็อย่าลืมสไลด์ตรงนี้มาด้วยนะครับ อ่า สไลด์ตรงเนี้ยด้านล่างนะ ตัวกล้องใช้งานได้ปกตินะครับ เราปิดแฟลชเห็นไหมไฟก็จะดับ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูถ่านกัน วิธีเปิดสไลด์เข้าไปนะครับ ใช้เล็บก็ได้ แล้วก็ยกขึ้น ล้างถ่านสะอาดนะ เพราะว่าสภาพกล้องมันมาดีมากเลย มาใหม่มากนะครับ ใช้ เอ เอ สองก้อนนะครับ มันก็จะมีตัว mark บอกอยู่นะ ฝั่งนี้เอาบวกขึ้น ฝั่งนี้เอาลบขึ้น เห็นไหมเอ่ย อ่ะ แค่นี้เอง เวลาปิดเราก็สไลด์แล้วก็กดเข้าไปนะครับ สายคล้องเป็นสายคล้องใหม่นะ พี่เหน่งใส่ไว้ให้นะครับ สายใหม่ไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะ อืม ก็จะประมาณนี้ครับกับ Point and Shoot Ricoh L ยี่สิบ ตัวนี้ แอล ยี่สิบ ลองเอาไป snap เอาไปใช้งานดู แต่อย่าลืมว่าถ้าจะถ่ายแบบระยะไกลๆแล้วถ่ายวิวถ่ายอะไรเงี้ย สไลด์ข้างล่างค้างไว้ด้วยนะครับ สไลด์ค้างไว้ด้วยนะ อืม เนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหม โอเคครับ